และนี่คือเมนูดัง Seblak ครับ Seblak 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 Seblak
เขาฮิตมากเลยนะครับช่วงนี้ก็ไม่รู้เอื้อพูดผิดพูดถูกนะชื่อเมนูนี้แล้วต้องมีกรูปุนะครับเป็นข้าวเกรียบของอินโดนีเซียนะอย่างที่ขาดไม่ได้คือเปราะหอมนะครับขาดสิ่งนี้ไปเอื้อว่าจะไม่ใช่เมนูนี้เลยมาครับมาเริ่มทำกัน
แรกเลยนะครับเราจะเอาข้าวเกรียบเนี่ยไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ 10-15 นาทีนะครับมาตำเปราะหอมแล้วเนี่ยในสูตรเขาใช้ของสดแต่เอื้อหาไม่ได้เอื้อใช้เป็นของแห้งแทนนะครับไปนะครับจะเป็นส่วนของพริกแกงนะจะมีหอมแดงนะครับพริกจินดานะครับกระเทียมนะครับแล้วก็เปราะหอมที่เราตำไว้น้ำลงไปนิดนึงเพื่อเราจะไปปั่นนะครับเป็นของที่เราจะใส่ลงไปเราจะใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับเอาแบบง่ายๆนะครับเอื้อใช้ลูกชิ้นนะครับเห็ดต่างๆนะครับแล้วก็มีไข่ด้วยวุ้นเส้นลงไปด้วยก็ได้นะครับตีไข่เตรียมไว้นะครับต่อมาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยแล้วก็ใส่พริกแกงของเราลงไปเลยนะครับแล้วก็ผัดให้หอมเมนูนี้นะครับเป็นเมนูสตรีทฟู้ดของชาวอินโดนีเซียนะเลยตอนนี้หอมมากครับทุกคนเครื่องเทศจนสุกแล้วนะครับเอื้อจะใส่ไข่ลงไปนะครับแล้วก็คนให้มันเข้ากันเล็กน้อยแล้วเอื้อจะตามด้วยน้ำเปล่าลงไปเลยครับแล้วก็คนให้เข้ากันต่อไปนี่พระเอกมาแล้วเราจะใส่ข้าวเกรียบที่เราแช่น้ำไว้แล้วลงไปนะครับแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเนื้อสัตว์ต่างๆที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่คนไทยเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็ทำง่ายด้วยกินง่ายด้วยรสด้วยเกลือแล้วก็ผงปรุงรสไก่นะครับขึ้นนะครับเอื้อจะใส่ไข่ลงไปเพื่อเพิ่มความข้นหนืดแล้วครับทุกคน Seblak ง่ายมากๆจริงๆนะลองไปทำกันนะครับทุกคนท้ายด้วยต้นหอมซอยนะครับจบแล้วครับทุกคน
นี่ดูดิโคตรน่ากินทำง่ายมากทุกคน มีความหอม ลองไปทำตามกันดูนะ อร่อย